ขยี้ ANIME ขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่สิบสงครามครั้งสุดท้ายตอนที่ห้าร้อยสิบสาม ดินแดนซีเฉียนเป็นหนึ่งในสี่ดินแดนในทวีปเฉียน ทว่าตอนนี้ดินแดนกว้างใหญ่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปแล้วในความเป็นจริงทั้งดินแดนและแผ่นฟ้ามืดมิดเริ่มถูกไอปีศาจกัดกร่อนไปเรื่อยๆเมื่อไอปีศาจรวมตัวกันถึงระดับหนึ่งจะก่อตัวกลายเป็นเมฆปีศาจทำให้ฝนปีศาจตกลงมาลึกลงไปในดินแดนที่เต็มไปด้วยรัศมีปีศาจเสียงคำรามกระจายออกมาเสียงนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงและความโหดร้ายเทือกเขาแห่งหนึ่งในดินแดนซีเฉียนบรรยากาศที่สงบแต่เดิมถูกทำลายจนหมดสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนกำลังหนีตายจ้าละวันระหว่างนั้นก็เห็นร่างจำนวนมากซ่อนเร้นอยู่ภายในเทือกเขา ปัจจุบันพวกเขาทั้งหมดมารวมตัวกันนอกจากนี้ดวงตายังเข้มข้นด้วยความหวาดกลัว ไกลออกไปข้างหลัง มีคลื่นปีศาจขนาดยักษ์กำลังตามพวกเขามาพวกมันรวดเร็วเหมือนภูตผีซ้ำยังมีเสียงหัวเราะที่น่าบาดใจเหลือเกิน ขณะคลื่นปีศาจพุ่งเข้ามานั้น ก็ทะลวงใส่ร่างมนุษย์ร่างสัตว์อสูรจนกระจายเป็นเลือดนี่คือฉากการตามล่า ตอนนี้สิ่งมีชีวิตในโลกกำลังตกเป็นเหยื่อขณะยี่มัวเป็นนักล่าไร้ความปราณี แม้ดินแดนซีเฉียนจะถูกครอบครองโดยกองทัพสางโรกันมานานแต่ที่นี่กว้างใหญ่ไพศาลระหว่างนั้นเหล่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตไม่มีเวลาได้หลบหนีถูกขังอยู่ในเขตนี้ พวกเขาต้องเผชิญกับความทรงพลังของยี่มัวสิ่งที่เขาทำได้คือซ่อนตัวอย่างระมัดระวังเหมือนหนูพวกเขารู้ว่าชะตากรรมที่โหดร้ายรอพวกเขาอยู่ และพื้นที่บริเวณนี้ใกล้กับชายแดนของดินแดนซีเฉียนหากสามารถหลบหนีไปได้พวกเขาจะไปถึงที่ที่ปลอดภัยได้ความแตกต่างระหว่างรอยต่อนี้เทียบได้กับสวรรค์กับนรกเลยทีเดียวทุกคนยึดมั่นในความคิดนี้พวกเขาพยายามเต็มที่เพื่อระงับความกลัวทว่าพวกเขาเห็นว่าพวกยีมัวกำลังใกล้เข้ามาความสิ้นหวังความโศกเศร้าความเสียใจก็เริ่มปรากฏพวกเขาคิดว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครหนีรอดไปได้หมอกเลือดลอยออกมาจากด้านหลังย้อมใบหน้าของหลายคนกลายเป็นสีแดงเลือดนั้นเปอะเปื้อนเต็มใบหน้าพร้อมความสิ้นหวังบางคนหยุดดิ้นรนก่อนจะเงยหน้ามองท้องฟ้า ทันใดนั้นท้องฟ้าที่ห่างออกไปก็มีเสียงลมจากนั้นกลุ่มเมฆดำก็พุ่งเข้ามาเมื่อเมฆดำเหล่านั้นเคลื่อนเข้าใกล้ พวกเขาถึงกับสังเกตว่านี่เป็นกองทัพที่ประกอบด้วยจอมยุทธทรงพลังมากมาย ร่างจำนวนนับไม่ถ้วนทะยานออกมาราวกับฝูงตั๊กแตนขณะเดียวกันความปรารถนาในการต่อสู้ก็รวมตัวกันก่อนจะขับไล่ไอปีศาจให้ล่าถอยออกไปนั่นคือทุกคนที่หนีตายเข้าไปยังในเทือกเขาก็หยุดแต่ละคนมองไปยังกองทัพนั้นทันใดนั้นความสุขก็ปรากฏขึ้นมาฮ่าฮ่าพวกเขาโบกไม้โบกมืออย่างบ้าคลั่งภาพนี้ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาสิ้นหวัง ทำให้พวกเขาร้องไห้ด้วยน้ำตา กองทัพยี่มัวที่ตามมาก็ถึงกับต้องหยุดพวกมันต่างจ้องมองกองทัพพันธมิตรที่ปรากฏทันใดนั้นความตกใจปรากฏทันทีสิ่งที่พวกมันทำก็คือรีบล่าถอยด้วยความเร็วบุกจังหวะนั้นเองที่พวกมันกำลังจะถอยเสียงออกคำสั่งดังขึ้นส่งผลให้แผ่นดินสั่นสะเทือนคลื่นหยวนที่โดยรอบก็เริ่มส่งสัญญาณก่อนที่เสาแสงคลื่นหยวนนับไม่ถ้วนจะยิงออกไปพุ่งเข้าหากองทัพยี่มัวอย่างบ้าคลั่งพื้นดินสั่นสะเทือนกองทัพยี่มัวที่น่ากลัวนั้นแตกสารซานกระเซ็นความจริงแม้แต่ไอปีศาจยังถูกกำจัด กองทัพพันธมิตรทั้งสามฟังคำสั่งจัดกระบวนทัพเดินหน้าต่อระหว่างทางถ้าพบพวกยี่มัวให้ฆ่าทันทีโดยไม่ต้องถาม เสียงไพเราะดังออกมาทั่วท้องฟ้าก่อนจะดังก้องไปทั่วสถานที่ รับทราบ จอมยุทธผู้กล้าแกร่งนับไม่ถ้วนตอบรับเสียงที่รวมกันนั้นกลับทำให้เกิดเสียงที่ดังและกระจายออกไปทั่วกำลังพลนับไม่ถ้วนพุ่งไปข้างหน้าจัดกระบวนทัพต่อสู้อย่างเข้มข้นการทำแบบนี้หากพวกเขาโดนโจมตีขึ้นมาจะสามารถตอบสนองได้ทัน คนจำนวนมากในภูเขาได้รับการช่วยเหลือ ก็มองอย่างตกใจไปที่กองทัพนั้นราวกับฝูงตั๊กแตนความปรารถนาในการต่อสู้เริ่มรวมตัวกันทำให้ร่างกายพวกเขาเดือดพล่านพวกเจ้ารีบออกจากเขตซีเฉียนให้เร็วที่สุดสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งออกจากกองทัพพันธมิตรและไปยังผู้คนที่กำลังหลบหนีจากนั้นเขาก็กลับไปยังตำแหน่งของตนเองนั่นกองทัพพันธมิตรพวกเขาจะมาเอาดินแดนซีเฉียนคืน ขับยุคมืดของกองทัพสางโรกันออกไปพวกเขาได้รับข่าวอย่างชัดเจนจึงร้องอุทานด้วยความดีใจเราไปกับพวกเขาไหมทันใดนั้นความเกลียดแค้นปรากฏขึ้นมาจากนั้นพวกเขามองไปยังบ้านเกิดเมืองนอนที่ตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยไอปีศาจไม่นานพวกเขาหันหลังกลับและส่งเสียงคำรามในที่สุดก็ติดตามกองทัพนั้นไป พี่น้องข้าถูกพวกยี่มัวฆ่าตายจะมีที่ไหนให้ไปอีกดินแดนซีเฉียนคือบ้านแม้ว่าจะตายก็ขอให้แผ่นดินกบหน้าไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดปล่อยเสียงคำรามนั้นแต่ทว่าดวงตาจอมยุทธหลายคนก็กลายเป็นสีแดงเวลาต่อมากลุ่มคนที่หนีตายอย่างน่าสังเวชก็ดูเหมือนจะฟื้นคืนความกล้าหาญพวกเขาหันหลังกลับติดตามกองทัพพันธมิตรเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวดังขึ้น ท่านผู้บัญชาการเหล่าบรรดาทหารจากกองทัพพันธมิตรก็มองความวุ่นวายนั้นก่อนจะมองไปยังผู้บัญชาการให้พวกเขาตามมาพวกเขาต้องการแก้แค้นเช่นกันมีท่านจอมพลและผู้อาวุโสอยู่ไม่มีทางเกิดข้อผิดพลาดแน่นอนเราต้องตีวงล้อมพวกยี่มัวให้จงได้ ผู้บัญชาการคนนั้นส่ายหน้าเขาเข้าใจความรู้สึกที่ต้องการแก้แค้นนี่เป็นเพราะเขาก็เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่จากเหล่าบรรดาครอบครัวเข้าใจแล้วกองทัพพันธมิตรทะยานออกไป นับตั้งแต่ที่พวกเขาข้ามเข้ามาในดินแดนซีเฉียนพวกเขาเริ่มเดินทัพไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงทุกที่ที่ผ่านไปพวกยี่มัวนับไม่ถ้วนจะถูกสังหารทุกอย่างก้าวเปลวไฟสงครามจะลุกลามเปลี่ยนสถานที่กลับสู่ความเป็นระบบระเบียบถึงแม้จะถูกกดดันโดยกองทัพพันธมิตรแต่กองทัพสางโรกันนั้นก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวความเงียบทำเอาผู้คนรู้สึกไม่สบายใจตามข่าวกองของเราหน่วยรบที่มีอำนาจมากสุดของกองทัพสางโรกันมารวมตัวกันที่เมืองซีเฉียนซึ่งเมืองแห่งนี้เคยเป็นสำนักงานใหญ่ของสำนักซีเฉียนทว่าสำนักถูกทำลายโดยพวกกองทัพสางโรกันสิ้นซากแล้วขณะกองทัพหลวงกำลังเดินทางทั้งซิ่งเหรียญนั้นซึ่งอยู่ตรงกลางกองทัพก็มองเข้าไปยังระยะไกลพร้อมกับพูดขึ้นมาช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นพวกมันจะต้องแอบวางแผนอุบายดังนั้นทุกคนต้องระวังตัวให้ดี อิงฮวนกับหลินตงเองก็เห็นด้วยเมื่อพิจารณาจากนิสัยของพวกกองทัพสางโรกันไม่มีทางที่พวกมันจะนั่งรอความตายแน่ ในสงครามมหายุทธโบราณพวกเขาต่อสู้กับพวกยี่มัวไม่รู้กี่ปีทว่าก็ไม่เคยเห็นพวกยี่มัวทำตัวแบบนี้ สาเหตุที่พวกมันไม่กล้าจะจู่โจมอาจเป็นเพราะมีความกลัวบางอย่างสถานการณ์ตอนนี้แตกต่างไปจากในอดีต รอยแตกมิติถูกผนึกและไม่มีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องซ้ำยังไม่มีฮ่องเต้ยี่มัวคอยบัญชาการ ดังนั้นพวกมันจึงเสียเปรียบเมื่อเทียบกับพวกเราอีกหลายด้าน ราชันเพลิงการพูดขึ้นไม่ว่าอย่างไรก็เป็นการดีสุดที่จะระมัดระวังเอาไว้ ท่าทีของราชินีเกิดตายเปลี่ยนไป สาเหตุที่เรามีข้อได้เปรียบก็เพราะอาจารย์ได้จุดเพลิงกงล้อที่ประจักษ์ในตอนนั้นดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องชนะสงครามนี้ให้ได้ทุกคนเองก็พยักหน้าตอนนี้กองทัพทรงพลังทั้งหมดในโลกรวมตัวกันแล้วณที่แห่งนี้หากพวกเขาล้มเหลวก็ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งปีศาจร้ายได้แล้วเวลานั้นโลกทั้งใบจะกลายเป็นเหมือนดินแดนซีเฉียนทุกสรรพสิ่งจะกลายเป็นเหยื่อของพวกกองทัพสางโรกันด้วยความเร็วปัจจุบันกองทัพหลวงน่าจะไปถึงทะเลซีเฉียนภายในสองวันถังซิงเหรียญสูดหายใจทีหนึ่งก่อนบอกว่าไม่มีทางที่เราจะถอยอีกแล้วดังนั้นเพื่อทุกชีวิตและคนสำคัญที่เราห่วงใยจงมุ่งหน้าไปต่อสู้ด้วยพละกำลังทุกหยาดหยดของเราทะเลทรายซีเฉียนที่นี่เป็นพื้นที่กว้างใหญ่สุดในดินแดนซีเฉียนในอดีตทะเลทรายสีเหลืองทอดยาวไม่รู้จบแต่ตอนนี้ทะเลทรายกลับเปลี่ยนเป็นสีดำ ไอปีศาจชั่วร้ายปรากฏในทะเลทรายนั้นความงดงามและความใหญ่โตของทะเลทรายตอนนี้ถูกปนปี้ไปหมดแล้วขณะเดียวกันมีเมืองที่ตั้งตระหง่านอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทรายเมืองนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่เฟื่องฟูสุดในดินแดนซีเฉียนอย่างไรก็ตามตอนนี้ราวกับไม่มีจิตวิญญาณเลยเวลาเดียวกันไอปีศาจที่มากมายล้อมรอบสถานที่เอาไว้สามารถมองเห็นดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนอยู่ในหมอกปีศาจนั้น มีหอคอยสูงสีดำอยู่ใจกลางเมืองหอคอยสูงหลายพันจังสามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองได้ มีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บนหอคอย พวกเขาหันไปมองยังทิศเหนือ นี่เป็นเพราะพวกเขาสามารถตรวจจับคลื่นกดดันที่น่ากลัว ค่อยๆคืบคลานออกมาจากทิศทางนั้น ในที่สุดพวกมันก็กำลังมาถึง องค์ชายใหญ่สวมชุดสีดำยืนอยู่ ใบหน้างดงามเหนือคำบรรยาย รอยยิ้มที่อบอุ่นนั้นปรากฏ ในที่สุดหลังจากผ่านมาเนิ่นนาน เราก็ไม่ต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไป ข้าหวังว่าจะฆ่าพวกมันทั้งหมด ยืนอยู่ข้างๆ องค์ชายร่างผอมนั้นพูดขึ้น ทุกอย่างพร้อมหรือยัง องค์ชายใหญ่ถาม อืม ทุกคนที่ยืนด้านหลังนั้นก็ยิ้ม ขณะเดียวกันคลื่นความโหดร้ายปรากฏออกมา ดีมาก องค์ชายใหญ่นั้นบิดขี้เกียจทีหนึ่ง เมื่อเขามองไปยังทิศเหนือ ลำแสงบ้าคลั่งก็ปรากฏในดวงตาเขา ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ อาทิตย์อัสดงปรากฏบนท้องฟ้าเหนือทะเลทรายสีเหลืองนั้น นี่น่าจะเป็นฉากที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ทว่าสถานที่อย่างนี้กลับร้นปีไปด้วยไอปีศาจ เสียงโหยหวนบาดแก้หูดังออกมา เพิ่มร่องรอยของความโศกเศร้าอย่างต่อเนื่อง ทิวทัศน์ไม่อาจล่วงรู้ถึงกาลเวลาที่เคลื่อนผ่าน ก่อนท้องฟ้าจะสั่นไหว ไอปีศาจอัดแน่นในทะเลทรายดูเหมือนจะสั่นเทา ขณะได้รับผลกระทบ เส้นสีดำโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าและขยายใหญ่ขึ้น ภายในไม่กี่นาที เปลี่ยนเป็นทะเลมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่ ลมนั้นพัดเข้ามานับไม่ถ้วน รัศมีและความมุ่งมั่นในการต่อสู้ของกองทัพขนาดใหญ่มาบรรจบกัน จนปกคลุมท้องฟ้า ขณะพวกเขากวาดตัว การรวมตัวนี้ทำให้คนเห็นเกิดความหวาดกลัว ไอปีศาจเริ่มกระจายไปทั่วทะเลทราย ถูกผลักกลับไปอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แรงกดดันของเจตนาในการต่อสู้ หยุด ในทัพหลวงถังซิงเหรียญจ้องมองทะเลทรายนั้น แววตาเย็นชาปรากฏ ขณะเสียงนางดังขึ้น สามทัพตั้งค่ายกลกำจัดไอปีศาจ รับทราบ เสียงนับไม่ถ้วนดังอย่างต่อเนื่อง จากนั้นคลื่นหยวนกวาดออกมา พุ่งเข้าไปยังทะเลทรายนั้น ทะเลทรายสีดำแต่เดิมเริ่มกลับมาเป็นสีดั้งเดิม ด้วยพลังหยวน แม้แต่ท้องฟ้ายังเริ่มกระจ่างใส เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของกองทัพพันธมิตร ค่ายกลประจันบานเชื่อมโยงกันตั้งแต่หัวจรดหาง แผ่กระจายไปราวกับพัด ขณะที่เข้าหาทะเลทรายซีเฉียน ในที่สุดกองทัพก็เข้าสู่ทะเลทราย ลบล้างไอปีศาจ โลกถึงกับสั่นสะเทือน เมื่อพวกเขาค่อยๆเดินเข้ามาในความมืดนั้น ทะเลทรายทั้งผืนเริ่มสั่นไหว พื้นฟ้าและผืนดินถูกครอบครองโดยร่างมนุษย์ นี่เป็นการรวมตัวกันของจอมยุทธทั้งหมดในโลกใบนี้ กองทัพพันธมิตรค่อยๆเดินทีละก้าว น่าแปลกที่พวกเขาไม่พบสิ่งกีดขวาง ภายในระยะเวลาที่กำหนด แค่หนึ่งชั่วโมงกองทัพพันธมิตรค่อยๆหยุดลง ดวงตาสีแดงเต็มไปด้วยความเกลียดแค้นเมื่อมองไปยังจุดนั้น มีเมืองใหญ่อยู่ท่ามกลางทะเลทรายสีดำ นอนหมอบเหมือนอสูรนรกขุมสุดท้าย ในขณะพลังชั่วร้ายปรากฏ แม้แต่ความตั้งใจในการต่อสู้ยิ่งใหญ่ของกองทัพพันธมิตรยังเริ่มช้าลงต่อหน้ารัศมีนี้ นี่เป็นกองบัญชาการใหญ่ของกองทัพสางโรกันใช่ไหม กองทัพพันธมิตรหยุดห่างจากเมืองระยะหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันขณะบรรยากาศเริ่มปะทุทุกคนรู้ว่าเมื่อบรรยากาศแตกสลายการต่อสู้ที่น่ากลัวจะปรากฏขึ้นฮ่าฮ่ามาถึงกันแล้วหรือข้ากับกองทัพสางโรกันรอมานานแล้วบรรยากาศที่นิ่งนั้นอยู่เป็นเวลานานก่อนที่ไอปีศาจจะรวมตัวกันเหนือเมืองร่างในเสื้อคลุมสีดำปรากฏเขามองไปยังกองทัพพันธมิตรที่อยู่ห่างไกลออกไป จากนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นจอมยุทธหลายคนทะยานออกมาจากตำแหน่งในกองทัพปรากฏตัวด้านหน้าอิงห้วนๆมองออกไปยังองค์ชายใหญ่ ไม่เจอกันตั้งนานนะองค์ชายใหญ่ ฮ่าฮ่าใช่เราไม่เจอกันตั้งพันปีไม่คิดว่าราชินีน้ำแข็งยังคงงดงามอย่างที่เคยเป็นและยังน่าชื่นชม องค์ชายใหญ่กับยิ้ม บอกตามตรงข้าชักจะเหนื่อยหลังจากสู้กันมาพันปีทำไมเราไม่จับมือกันและยุติความขัดแย้งในครั้งนี้เจ้าว่ายังไงโสโครกพวกเจ้าควรจะออกไปจากโลกนี้ที่นี่ไม่ได้เป็นของเจ้าราชินีเกิดตายพูดขึ้นมา องค์ชายใหญ่กับยิ้มและพูดว่ากลับไปเราต้องการเช่นนั้นเหมือนกันทำไมเจ้าไม่ช่วยเราเปิดรอยแตกมิติปล่อยให้เรากลับบ้านล่ะ เมื่อพวกเจ้าได้รับการชำระวิญญาณก็จะได้กลับไปในที่ที่ต้องการ ราชันเพลิงการพูดขึ้น ฮ่าฮ่าอารมณ์ของเจ้ายังรุนแรงเหมือนเดิมไม่มีใครเปลี่ยนไปเลยหลังจากเวลาผ่านมายาวนานเสียงหัวเราะดังมาจากด้านหลังองค์ชายใหญ่หลังจากนั้นปรากฏร่างคนผู้หนึ่งนั่นคือองค์ชายรองเขามองไปยังราชันเพลิงการไอ้พวกตายยากราชันเพลิงการมองไปยังใบหน้าคุ้นเคยนั้นก็เหมือนกันนี่ ดวงตาอิงห้วนๆเยือกเย็นเมื่อจับความผันผวนนั้นได้ ไม่ต้องกังวลครั้งนี้เราจะยุติสงครามนับพันปีที่ยาวนานได้แน่พวกเจ้าจะไม่มีโอกาสครั้งที่สามอีกแล้ว อย่ามั่นใจนักที่จะพูดแบบนั้น องค์ชายใหญ่กับยิ้ม กองทัพสางโรกันออกมาไม่งั้นเราจะถูกคนอื่นมองอย่างเหยียดหยามเอาได้ทันใดนั้นทะเลทรายก็สั่นไหวทุกคนเห็นทะเลทรายเริ่มแยกออกไอปีศาจก็ปรากฏออกมาดูเหมือนยี่มัวนับไม่ถ้วนจะปีนป่ายขึ้นมาจากขุมนรก ปกคลุมอีกด้านหนึ่งของทะเลทรายไว้จำนวนยี่มัวไม่สามารถนับได้ร่างปีศาจทอดยาวอย่างมากเห็นชัดว่ากำลังทั้งหมดของกองทัพสางโรกันมารวมกันที่นี่แล้ว การรวมตัวนั้นไม่อ่อนแอไปกว่ากองทัพพันธมิตรทั้งสามเลยพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนขณะสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ลุกขึ้นมา จากภายในเมืองมีแขนทั้งหมดแปดแขนด้วยกัน ดูราวกับว่าเขาฉีกอากาศได้นี่คือจอมมารเสมอฟ้าอยู่คบกันดีจริงๆราชินีเกิดตายมองจอมมารเสมอฟ้าขณะสีหน้าเปลี่ยนไปเราจะหยุดกลุ่มขององค์ชายใหญ่นักรบที่แข็งแกร่งและกองทัพสางโรกันจะเป็นหน้าที่ของทุกคน ตัวอิงห้วนๆมองทางซิ่งเหรียญเสี่ยวเตี้ยวรินชิงจูชิงฐานชิงจือและคนอื่นตกลงทุกคนพยักหน้าจากนี้คือจุดเริ่มต้นของการรบที่แตกหักแล้ว สามทัพรับคำสั่งนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเราเราจะกำจัดภัยคุกคามได้หากเราชนะแต่หากเราพ่ายแพ้ชะตากรรมที่น่าสังเวชอย่างดินแดนซีเฉียนจะกระจายไปทั่วทุกขัวละแห่งไม่มีใครสามารถหนีไปได้ ถังซิงเหรียญจับกระบี่ขึ้นและชี้ไปข้างหน้าถ้าต้องการปกป้องคนที่เรารักจงลุกขึ้นสู้สู้ดวงตาของคนนับพันนับหมื่นนั้นต่างกลายเป็นสีแดงเสียงคำรามดังขึ้นแผ่นดินสั่นสะเทือนก้องไปทั่วสถานที่ราวกับพายุ สามทัพพันธมิตรเคลื่อนพลขึ้นหยวนที่น่าเกรงขามกระจายออกมาพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับน้ำ ดวงตาพวกเขาแดงก่ำสุดขีดเมื่อพุ่งเข้าหากองทัพสางโรกันนั้นหาหากกองทัพสางโรกันฟังคำสั่งฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือเพื่อประสงค์แห่งองค์ฮ่องเต้องค์ชายใหญ่เองก็หัวเราะพร้อมจิตสังหารข้าเสียงโหยหวนดังขึ้นภายในกองทัพสางโรกันไอปีศาจปรากฏลางปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนจะคุมพื้นดินได้ ในที่สุดก็ปะทะกับกองทัพพันธมิตร กองทัพไม่มีสิ้นสุดทั้งสองนั้นเขาต่อสู้กันจนทำให้แผ่นดินสะเทือนคลื่นหยวนและคลื่นปีศาจต่างปะทะกันอย่างบ้าคลั่งเลือดสดเริ่มย้อมดินแดนกลิ่นเลือดและการต่อสู้ที่โหดร้ายดังไปทั่วทำเอาดวงอาทิตย์สั่นไหวรุยกันเลยอิงฮวนๆขยับตัวพุ่งไปข้างหน้าขณะเดียวกันพวกองค์ชายใหญ่บนกำแพงเมืองก็หายตัวไปเมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งก็เผชิญหน้ากับพวกอิงฮวนฮวน องค์ชายใหญ่ยิ้มและมองกลุ่มของอิงฮวนฮวนในที่สุดก็พูดว่าราชินีน้ำแข็งเจ้าสู้กับข้าในสภาพเช่นนี้ไม่ได้หรอกนะ อิงฮวนฮวนก็เงียบทันใดนั้นกลับมองไปยังหลินตงภายใต้สายตาของนางนั้นริมฝีปากของนางนั้นก็กัดลงไป ท่าทางของฝูงชนโดยรอบก็เปลี่ยนไปนี่เป็นเพราะพวกเขาเห็นสัญลักษณ์น้ำแข็งแปลกประหลาดมากมายบนร่างกายของอิงฮวนฮวนขณะคลื่นน้ำแข็งนั้นเริ่มปรากฏตัวหลินตงมองใบหน้างดงามนั้น เขาเห็นผมสีฟ้าน้ำแข็งของอิงฮวนฮวนและดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นอัญมณี ความน่ากลัวและความแปลกปลอมนั้นปรากฏออกมาร่างของนางราวกับถูกปลุกขึ้นสิ่งนี้ทำให้ตัวหลินตงเจ็บปวดอย่างมากขอโทษนะดวงตาขอโทษของนางเปล่งประกายจากนั้นนางค่อยๆดึงตัวกลับดวงตาราวกับผลึกแก้วมีความกลัวและความกังวล อึดใจต่อมานางถอดถุงมือนั้นเผยเห็นท่อนแขนผลึกแก้วสัญลักษณ์น้ำแข็งมากมายปรากฏออกมาสิ้นสุดสงครามลงที่นี่ข้าไม่มีความอดทนจะเล่นกับพวกแกต่อไป อิงฮวนฮวนมององค์ชายใหญ่น้ำเสียงนางนั้นดูเหมือนจะมีอารมณ์ความโกรธอยู่เล็กน้อย ผมผลึกใสนั้นสยายไปทั่วนางมีความเยือกเย็นที่ไม่สามารถแตะต้องได้ ความเยือกเย็นนี้สอดแทรกด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ทว่ากับดูห่างไกลและไม่คุ้นเคยตัวหลินตงมองร่างเย็นชานั้นมือทั้งสองข้างบีบแน่นโดยไม่รู้ตัวขณะร่างสั่นทึมเขารู้ว่าบัดนี้ราชินีน้ำแข็งได้ตื่นรู้อย่างสมบูรณ์แล้วทำไมเสียงที่แหบแห้งกับดังขึ้นมาดูเหมือนจะมีความโกรธไม่รู้จบอยู่ในนั้น เมื่อได้ยินเสียงนั้นตัวอิงห้วนๆเหมือนกับถูกแช่แข็งไปครู่หนึ่งนางไม่ได้ขยับนางรู้สึกถึงความโกรธที่มาจากด้านหลังนั้น โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ